วันนี้เนี่ยเขามาเปลี่ยนเป็น PROFENDER ปรับได้ สิบหก ระดับนะครับผมนี่นะฮะหลัง Piggyback นะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับก็ทรงประมาณนี้นะครับส่งเท่าเดิมเป๊ะๆนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับโบ๊ท KC Racing เช่นเคยนะฮะมาในมุมมองนี้แน่นอนฮะไอโตนมันหยุด <laughs> นะวันนี้เราอยู่กับเจ้า Isuzu นะฮะเป็น MU-X ตัวใหม่นะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยเขามาเปลี่ยนเป็น PROFENDER เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าเขาใส่ชุดไหนนะครับผม แน่นอนฮะเป็นชุดยอดฮิตครับผมคันนี้เนี่ยเลือกเปลี่ยนเป็น PROFENDER เป็นตัว Queen Series นะฮะแล้วก็ด้านหลังเป็น Piggyback นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะฮะ นี่นะครับด้านหน้านะครับจะเป็น Queen Series นะฮะหน้าตาประมาณนี้ปรับความสูงต่ำได้ที่ตัวกระบอกตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ปรับได้เลยนะครับแล้วก็ปรับความหนืดที่ตรงนี้นะฮะก็คือ ปรับได้ สิบหก ระดับนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยจะสามารถปรับได้ที่ตัว sub tank นะครับ ก็คือที่ตรงนี้เลยนะฮะปรับได้ นี่เห็นไหม มันมีเบอร์บอกอยู่นะฮะปรับได้แปดระดับนะครับผมเพื่อนๆก็ คันนี้ก็พิเศษหน่อยก็คือเขาเปลี่ยนสปริงไปด้วยนะครับผมก็คือจะทำให้ feeling เนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับก็เป็น progressive spring นะครับผมก็เดี๋ยว เรามาดูกันนะฮะว่าหลังติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงติดตั้งอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม อันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเจ้า MU-X คันนี้นะฮะเดี๋ยวโบ๊ทจะพาเพื่อนๆไปดูนะฮะว่าติดตั้งในตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับผมเข้าไปดูกันก่อนเลยนะฮะ นี่นะฮะหลัง Piggyback นะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่อยากปรับเนี่ยมุมมองมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะเวลาเราอยู่เฉยๆนี่เราก็แค่ยื่นมือนะฮะเข้าไปปรับที่ตรง sub tank ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับผม เราก็จะสามารถปรับความโอ้ยปรับความหนืดได้แล้วนะฮะ ก็ยื่นเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมส่วนความสูงเนี่ยสปริงตัวนี้สูงเท่าเดิมนะเพื่อนๆคันนี้ไม่ได้โหลดนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ด้านหน้านะครับอึ๊บ นี่นะครับ ก็ทรงประมาณนี้นะครับ ส่งเท่าเดิมเป๊ะๆนะครับ โดยที่ตอนนี้ช่างก็คือพี่เมมเนี่ยกำลังตั้งศูนย์ให้อยู่นะครับ นี่ ส่วนตัวโช้คหน้านะฮะก็จะอยู่ตรงโน้นนะครับผมเราเนี่ยสามารถยื่นมือเข้าไปนะฮะแล้วก็ทำการหมุนได้นะฮะที่ตรงนั้นนะฮะ ก็คือเพราะว่าเพราะว่าด้านหน้ามันเป็น Queen Series ไงมันมันไม่มีแท้งนะฮะเราต้องยื่นปรับที่หัวโช้คข้างในตรงนั้นนะครับผมก็ทรงรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะฮะที่อยากมาติดชุดนี้นะครับเป็นหน้า Queen Series แล้วก็หลังเป็น Piggyback โดยที่เซตนี้นะฮะพร้อมสปริงนะพร้อมสปริงไม่ว่าจะโหลดหรือไม่โหลดนะฮะเซตนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ราคาณตอนนี้นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะปรับขึ้นอีกเมื่อไหร่นะฮะเพราะว่าคันนี้กำลังตั้งศูนย์อยู่ใช่ไหมครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น MU-X หรือว่าจะเป็น Fortuner Legender หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆก็ตามนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้โทรมาสอบถามแล้วกันนะครับว่าอยากได้อะไรประมาณไหนยังไงเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับผมโบ๊ท KC Racing ขอตัวลาไปก่อนคลิปอาจจะสั้นๆนะครับเพราะว่าเราแค่มาเสนอแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ดูแค่นั้นเองนะครับผมก็ฝากไว้ก่อนครับผมฝาก Subscribe ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับผม